สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,601.13 จุด ติดลบไป 11.85 จุด หรือว่าติดลบไป 0.73% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ 83,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ช่วงเช้าดัชนีก็มีการปรับตัวลดลงมาติดลบแล้วก็ต่ำกว่า 1,600 จุด ก่อนที่ช่วงบ่ายนั้นจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้เล็กน้อย แล้วก็ มีการประคองตัวขึ้นมาปิดเหนือ 1,600 จุดได้สำเร็จแต่ว่าก็บวก เหนือกว่า 1,600 จุดไปแค่ 1 จุดเท่านั้น โดยแรงกดดันนั้นยังคงมาจากเรื่องของความกังวลที่เฟดนั้นจะมีการส่งสัญญาณปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ขณะที่ปัจจัยในประเทศเองนั้นก็ยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่เป็นตัวหนุน เข้ามาใหม่ๆสักเท่าไหร่นอกจากเรื่องของประเด็นการเปิดประเทศเท่านั้น ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้ก็อยู่ที่ 3,175 ราย ก็ยังคงอยู่ในระดับที่สูงกว่า 3,000 รายอยู่ ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ก็เป็นการปรับลดลงทั้งภูมิภาคเลย ซึ่งปัจจัยกดดันเองก็เช่นเดียวกันก็คือมาจากเรื่องของความกังวลที่เฟดนั้นจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของกลุ่มเครื่องจักร ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือกลุ่มพลังงาน ขนส่ง ธนาคาร ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อสังหาริมทรัพย์ ICT แล้วก็การเงิน โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ก็มีทางด้านของธานี บวกขึ้นมา 8.81% โดยยังไม่พบประเด็นบวกอย่างมีนัยสำคัญที่ทำให้ราคาหุ้นในวันนี้มีการบวกขึ้นมาได้แรง แต่ก็คาดว่าน่าจะมาจากความต้องการสินเชื่อในครึ่งปีหลังที่ น่าจะยังอยู่ในระดับสูงอยู่ ส่วนทางด้านของ STARK วันนี้บวกขึ้นมา 5.26% ก็หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ผิดหวังจากการที่ไม่ได้เข้าคำนวณในเซ็ตร้อย วันนี้ทางด้านของตลาดเองก็มีการประกาศว่า STARK นั้นมีการเข้าคำนวณในดัชนี FTSE SET Mid Small Cap ซึ่งก็มีผลในวันนี้ก็เลยส่งผลให้ราคาหุ้น STARK วันนี้ก็ มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาแล้วก็บวกสวนตลาดไปได้ ส่วนทางด้านของ XPG วันนี้บวกขึ้นมา 13.75% ก็มีข่าวว่าร่วมกับทางด้านของสิริในการตั้งบริษัท AMC ซื้อสินทรัพย์มาบริหาร ก็เตรียมที่จะขยายธุรกิจไปยังธุรกิจ รับฝากขายที่ดินด้วย ส่วนทางด้านของสีไทยวันนี้บวกขึ้นมาแรง 12.88% ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการคาดการณ์ว่าไตรมาส 2 นี้ ผลประกอบการนั้นจะโตกว่าปีก่อน แล้วก็กำลังศึกษาเรื่องของธุรกิจเม็ดพลาสติกซึ่งก็จะเอาไปต่อยอดใน อุปกรณ์การแพทย์แล้วก็รถยนต์ด้วย ส่วนทางด้านของ RT วันนี้บวกขึ้นมา 5.47% ก็คาดการณ์ว่างบไตรมาส 2 ปี 64 นี้กำไรจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีงานที่อยู่ระหว่างการประมูล แล้วก็รอการพิจารณาผลอีก 1,200 ล้านบาท แล้วก็มีการยื่น ทางด้านของงานประมูล อุโมงค์รถไฟทางคู่ของเส้นทาง เด่นชัยเชียงของ ซึ่งก็คาดหวังมูลค่าได้ราว 7,500 ล้านบาทด้วยกัน ส่วนด้านของ GPI ก็ยังบวกขึ้นมาแรงต่อเนื่อง วันนี้ขึ้นมาอีก 12.04% ก็มีการขยายงานต่อเนื่องในช่วงของการระบาดของโควิด -19 แล้วก็มีการ รับจ้างงานพิมพ์แล้วก็ธุรกิจใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะมาเสริมรายได้ ในครึ่งปีหลัง ให้เติบโตได้ ขณะที่ SQ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 11.19% ก็มีการชนะงานประมูล2สัญญาของ โครงการหงสาพาวเวอร์อันนี้ก็มูลค่ารวมกว่า 4,587 ล้านบาท ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ ก็เป็นหุ้นในกลุ่มเหล็กก็มีทั้ง TSTH ติดลบไป 7.18% MIL ติดลบไป 4.48% TMT ติดลบไป 5.50% สามชัยสตีลติดลบไป 4.65% อันนี้ก็น่าจะมาจากเรื่องของราคา เหล็กโลกที่มีการปรับตัวลดลงมา ส่วนทางด้านของ AS วันนี้ติดลบไป 4.24% แล้วก็ VGI ติดลบไป 3.08% ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาปรับขึ้นไปค่อนข้างจะมาก ส่วนทางด้านของอมนะวันนี้ก็ติดลบไป 3.57% MTC ติดลบไป 3.32% รวมถึงหุ้นธนาคารอย่างเบก็ติดลบไป 3.08% แล้วก็ BBL ติดลบไป 2.51% อันนี้ก็น่าจะยังคงเป็นเรื่องของความกังวลที่ทางด้านของหุ้นทางด้านของกลุ่มแบงก์แล้วก็กลุ่มนอนแบงก์นั้น ยังคงได้รับแรงกดดันจากทางด้านของนโยบายของแบงก์ชาติในการที่จะให้สถาบันการเงินต่างๆนั้นมีการปรับลดเพดานดอกเบี้ยลงมา ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางด้านของ สถาบันการเงินต่างๆเองก็ต่างได้ออกมาบอก กันแล้วก็มีความกังวลกันว่าอาจจะต้องรับผลกระทบ จากยอดปฏิเสธสินเชื่อที่เพิ่มสูงกันขึ้นมา ซึ่งก็ไปเลยเป็นเหตุผลให้หุ้นทั้งกลุ่มธนาคารแล้วก็กลุ่มการเงินในวันนี้มีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างจะแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ